สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องป้องปาย สุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสุวินคือเก่าเนาะ พาทุกคนมาเที่ยวอยู่ที่ราชวังพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 เนาะ ตอนนี้ก็ได้ 100 กว่าปี 164 ปีนั่นเองเนาะ พาทุกคนมาเที่ยวมาขึ้นข้างบน โอ้ย เมื่อยแฮงทุกคน อันนี้คือราชวังพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ตอนนี้ก็อายุก็ได้ 164 ปีแล้วเนาะทุกคน ก็อันนี้ก็คือจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองเนาะ ถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง อยู่ที่สูงที่สุดเนาะทุกคน อยู่เนินสูงที่สุดก็จะถ่ายแบบนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งกัน ถ้าทุกคนได้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมมาท่องเที่ยวได้เด้อ อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี วัดอยู่ติดกับวัดข่อยเนาะ วัดข่อยที่จังหวัดเพชรบุรีเนาะทุกคน มาเที่ยวมาชมเด้อ ปลูกต้นดอกลาวดีเนาะ แต่ว่าเฮาจะว่าดอกจำปานั่นเองเนาะ จะบอกว่าต้นจำปานั่นเอง เบิ่งให้ทุกคนได้เบิ่งกัน ราชวัง ราชวังพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี มาเที่ยวมาชมได้นะคะทุกคน
โอ้ย มันตกใจมากเลย แว่นตามันหาย มันใส่อยู่ในตามัน
แว่นตาผมใส่อยู่ แต่ผมลืมไง ผมบอกว่า เอ้า แว่นตาผมไปอยู่ไหน ถูกใจสองคนมากเลย หัวเราะใหญ่เลย ผมลืมไง ลืมไง มัวแต่ถ่ายอันวิดีโอเนี่ย มันก็เลยลืม เดี๋ยวให้ทุกคนได้เบิ่ง มาเที่ยวได้เด้อทุกคนอยู่จังหวัดเพชรบุรี มาเที่ยวชมเที่ยวเบิ่งกันเนาะ บรรยากาศดีแล้วก็สวย
อันนี้เกาหลี
ฮะ
อันนี้เกาหลี
อ๋อเกาหลี ใช่เหมือนเนาะ เหมือนเมืองนอกมากเลยเหมือนเกาหลี นะ เหมือนเกาหลีจะซูมให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะทุกคน กะ บรรยากาศประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ซูม ซูมก็ไม่ซูมสุดเนาะอันนี้ก็ ข้างล่าง นี่แหละ ให้ทุกคนได้เบิ่งกันมาท่องเที่ยวได้เด้อเพชรบุรี เดี๋ยวก็จะไปทางนู้นอีกเนาะทุกคนไปนู่นแล้วก็จะถ่ายทุกคนได้เบิ่งอีก ไอ้ช่อง ถ่ายวิดีโอเนี่ย ถ่ายเนี่ย นี่ปอปอเอื้อ เที่ยวเดินจนเมื่อยนะทุกคน
อันนี้ใบเตยบ่
เมื่อยขนาดโอ้ใบเตย
ใช่ไหมองใบเตยไม่ใช่เหรอใบเตยอะเต
ใช่ใบเตย
จับเบิ้งจะน้อง
เออ ต้องเอาขึ้นมาเลย
เอาต่อนะคนได้จะฉีกกับพวกนี้เนาะ ให้เมืองเพชรบุรีก่อนนี่บอกเมืองมันก็ไกลอยู่
เมืองเพชรบุรี
ไม่ใช่เมืองเพชรบุรี